อุ้ย โอ้การเลย เอาขึ้นไม่ได้พ่อ โอ้ย อยู่อยู่อยู่ โอ้
มามา
โอ้ลึกอยู่ตัวนี่
มาไปแล้ว
อุ้ย จะขึ้นเลย อุ้ย โอ้การเลย เดี๋ยวเอาขึ้นไม่ได้พ่อ โอ้ย
ลงเอาลงเอา
มันลึกบ่ครับนี่
ลงลง
มันลึกบ่
ลงมาลงเอา
เดี๋ยวได้พ่อ
ลงเลยตัวเสือกรถ จับไว้ให้ขั้นเบ็ด
เอาพ่อจับให้ผมเลย โอ้ย หลุดไปแล้วป่ะ
อันนี้พ่อพระกระเทศ
แม่นะครับ
ตัวเปียกรถ
เดี๋ยวเด้อ
เอาล็อกไว้ล็อกล็อกล็อกให้พ่อไว้
ว่าแม่นหลุดแล้วป่ะนี่
บ่หลุดครับ
เอากินได้บ้างหัน
ตัวใหญ่ด้วย
ยังพุ่นรุดรุดรุดอยู่พุ่น
เดี๋ยวนะครับ โอ้ยอยู่อยู่อยู่ โอ้
มามาจับเอาให้ลงเอา
ครับ
มันค่อยได้
อันนี้ได้พ่อล้าง
ได้ ล็อกล็อกไว้เด้อ
ครับล็อกไว้อยู่ พ่ออย่าดึงนะ
อ่า
มันลึกบ่ครับนี่
เอาเลยตอนบ่มลงไปเลย
โอ้ย
ไม่ได้เอาผ้ามาเนาะตัด
ลึกบ่ครับแม่นี่
เบิดระบดอะไรอยู่พ่อน่ะ
อันนี้เป็นเปียกน้ำได้ครับ โอ้ โอ้ลึกอยู่ตัวนี่
หัวไปแล้วเลย
โอ้ย
โลกว่าเป็นมันคุณน่ะมันสิสะบัด
ครับ
โอ้มาส้มพอดีเนาะ เอาผู้เดียวผู้เดียวคือจังคือจังอยู่ผู้เดียว
ว่าแล้วมันต้องได้ลงเอาแล้ว ขอบคุณครับ นี่นะครับชะโด ตอนเย็นนะครับจะกลับอยู่แล้ว ใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวนี้กัดกบกระโดดระเบิดหมายนะครับ จาก Steplure นะครับ นี่